Mchoice and Mint Awards twenty twenty-four. I would like to extend my appreciation for all of you for sparing your Saturday evening to be here with us. Um, for the past year, Mchoice has been working to, for um, some of you, and I would like to extend <laughs> my appreciation once again for letting me and my team doing what we love to do. And um, especially for this event, it won't, um, I won't be able to do it um, without um, our partner and sponsorship. So I would like to thank um, Samsung Galaxy for um, being with us for many, many years. Um, Oishi Green Tea, um, Shiseido, ICONSIAM, especially for this amazing, amazing venue and um, for letting us having an event here for the first time ever. Um, I would like to thank also Sunsilk.
นะครับ ขอบคุณ Mchoice ในปีนี้ ขอบคุณ Miss Award สองพันยี่สิบสี่ นี้ด้วย แล้วก็เอ่อความจริงแล้วผมว่าเราทุกคนรวมถึงศิลปินทุกคนที่นั่งอยู่ที่สแตนนี้นะครับ มันมันเป็นคำที่ทรงคุณค่ากับเราเหมือนกัน แบบพอเราทำงาน art อะครับ จริงๆ สิ่งที่มันมากกว่าการ popular จริงๆ มันคือการได้ inspire คนต่อๆไป แล้วผมรู้สึกว่า ไม่รู้เลยว่า Nine by Nine inspire ให้ใครได้แค่ไหน แต่อย่างน้อย Nine by Nine inspire ให้พวกเราเก้าคนก้าวต่อไป ได้จนถึงทุกวันนี้เช่นกัน แล้วก็ขาดการขอบคุณไม่ได้นะครับ ก็ Nine by Nine มันเกิดขึ้นได้จากการที่มีนาดาวบางกอกแล้วก็โฟโนล็อกก็ขอบคุณทุกๆคนที่ฟูมฟักพวกเรามา แล้วที่ขาดไม่ได้นะครับ ไม่ว่าวันนี้คุณจะยังอยู่กับพวกเราไหมแต่ว่าทุกคนอยู่ในใจเราตลอดก็คือแฟนๆทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนเราตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้ Night ก็ขอบคุณจริงๆนะครับ เป็นเกียรติมากๆ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ
Nine by nine, everybody!
Thailand.
สุดๆไปเลยแล้วก็ไม่อยากให้จบเลยจริงๆ จบคืนนี้แล้วถูกไหมฮะ นี่จบอีเวนต์ปุ๊บรีบกลับบ้านเลยใช่ไหมฮะสามทุ่มนะฮะอ้าวเชื่อว่ามีอะไรจะกล่าวครับกับรางวัลนี้
บี เอส จ๋าขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณทาง Mchoice และทางมินมากๆนะครับ ที่ได้มอบรางวัลนี้ให้กับรายการ Reality ที วี Show อันแรกของ บัส นะครับ ก็อยากจะขอบคุณทีมงานเบื้องหลังของทั้ง Sunray แล้วก็ผู้ที่มีเกี่ยวข้องในการทำ Buzzing Thailand มากๆครับ เพราะว่ามัน ไม่ใช่เส้นทางการเดินทางที่ง่ายอย่างที่ทุกคนได้เห็นบนจอ มันได้ผ่านอุปสรรคมาเยอะจริง ๆ เยอะมากๆ แต่ว่าพี่ๆทุกคนได้ทำออกมาให้เป็นรายการที่สวยงามอย่างที่ทุกๆคนได้รับชมครับ แล้วก็ขอขอบคุณทาง BEUS มากๆนะครับ เพราะว่าเรามีรายการก็ต้องมีผู้รับชมรายการนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่ได้ให้ความสำคัญกับรายการนี้ คืนนี้ก็เป็น episode สุดท้ายของ Buzzing Thailand และ episode สามก็ฝากทุกคนติดตาม Buzzing Thailand ตอนสามทุ่มที่ช่องวัน สามสิบเอ็ด ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
Buzzing Thailand ยินดีด้วยนะฮะ ชมหน้าเหล่านักแสดงจากซีรีส์ We Are Series ด้วยนะฮะ โอ้โห เรียกว่าเป็นซีรีส์ยอดนิยมขึ้นเทรนด์ Twitter อย่างต่อเนื่องเทรนด์ X ต่อเนื่องครับ เชิญเลยครับ นี่คือ Entertainment Program of the Year ครับ เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่ โอ้โห เทรนด์ไม่ใช่แค่ทั่วไทยด้วยนะฮะ ทั่วโลกกันเลย ผู้คนชื่นชอบกันมากๆเชิญกล่าวอะไรสักเล็กน้อยครับ
ครับผมก็ขอบคุณมากนะครับผมสำหรับรางวัลนี้นะครับ ก็ก่อนเลยต้องขอบคุณ จี เอ็ม ที วี ครับผมที่ให้โอกาสพวกเราทุกคนนะครับ ผมมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับผมก็ความจริงวันนี้ยังมีเพื่อนๆหลายคนในซีรีส์ครับไม่ได้มาก็ขอเป็นตัวแทนในการขอบคุณนะครับ ผมก็ขอบคุณที่พี่ทีมงานด้วยครับผมที่ที่คอยเนาะตั้งใจครับผมทำให้ซีรีส์เรื่องนี้เกิดขึ้นมาได้นะครับผมแล้วก็ที่สำคัญเลยขอขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนนะครับผมที่ให้การ support แล้วก็ติดตามพวกเรามาตลอดนะครับผม อ่าขอบคุณ M Choice แล้วก็ Mint Award ด้วยครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ยินดีด้วยนะครับน้องๆ Entertainment Program of
สวัสดีครับ ผมแบมแบมบัสเตอร์นะครับผมก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอบคุณ Mint Award มากๆครับกับรางวัลเอ่อ Entertainment Program of the Year นะครับผมเอ่อที่ได้รางวัลนี้กับเอ่อคอนเสิร์ต เอ็กซ์ ของผมครับผม Area ห้าสิบสอง ที่ราชมังคลานะครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณทางมินมากๆนะครับที่มอบรางวัลดีๆแบบนี้ให้กับผมนะครับรู้สึกเป็นเกียรติมากๆครับแล้วก็ถึงแม้ผมจะได้ผมจะไม่ได้ไปรับกับตัวแต่ว่าก็อยากทักทายอ่าแฟนๆชาวมินทุกคนผ่าน message วิดีโอนี้นะครับผม แต่ก็ในอนาคตนะครับในฐานะศิลปินนะครับผมก็อ่าจะอยากจะสัญญากับทุกคนนะครับว่าจะเป็นศิลปินที่ดีแบบนี้ให้กับทุกคนไปตลอดนะครับผมจะเป็นศิลปินที่จริงใจกับแฟนคลับ แล้วก็คนดูทุกคนนะครับผมยังไงก็อ่าต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับรางวัลดีๆแบบนี้สักวันหนึ่งหวังว่าผมจะได้ไปรับด้วยตัวผมเองนะครับผมยังไงปีหน้าเราจะได้เจอกันนะครับ สวัสดีครับ
ค่ะหลิงออมค่ะ
ออมกรณ์ภัทรนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ พี่หลิงหลิงกับออมเนี่ยก ขอขอบคุณนะคะสำหรับรางวัล Breakthrough Cast นะคะที่ Mint Magazine มอบให้พวกเราค่ะ พวกเราก็ไม่นึกไม่ฝันเลยค่ะว่าซีรีส์ของเราเนี่ยจะเดินทางมาถึงตรงนี้ได้ค่ะ
อืมก็ดีใจมากๆค่ะที่ที่ทุกคนชื่นชอบผลงานของเราแล้วก็พาเรามาถึงไกลขนาดนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะทั้งทางผู้ใหญ่ที่มอบโอกาสให้เราแล้วก็ทั้งแฟนๆที่ชื่นชอบเรารวมถึงทีมงานของใจซ่อนรักทุกๆคนนะคะ
ใช่ค่ะ ผู้ใหญ่ทุกท่านนะคะ แล้วก็แฟนคลับทุกคนรวมถึงทีมงานทุกคนที่ทำให้ใจซ่อนรักของพวกเราได้รับรางวัลนี้ค่ะ ก็อยากจะขอให้เขาเรียกว่าอะไรอะพวกเราอยู่กันแบบนี้ตลอดไป แล้วก็พวกเราสัญญาว่าจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆแบบนี้ออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืมก็ได้ค่ะก็เป็นรางวัลแรกที่หลิงออมได้ได้รางวัลครั้งแรกทั้งคู่ด้วยกันในผลงานใจซ่อนรักก็ฝากติดตามเราไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ
น่าจะรู้แน่นอนว่าต้องได้รางวัลนี้นะฮะ เพราะว่าทำนายอนาคตได้นะฮะใช่ไหมฮะสี่นาทีก่อนหน้านี้ไปเมื่อยิ้มกันเลยทีเดียว <laughs> มาครับ โอ้โห เป็นหนึ่งเรื่องที่ถ้าใครได้ดูต้องพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแซ่บเข้มข้น เนื้อเรื่องฉีกนะฮะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน สวัสดีครับ ยินดีด้วยครับ นี่ Breakthrough Cast of twenty twenty-four. Breakthrough Cast of twenty twenty-four, Cast of four minutes.
ในฐานะเป็นผู้อาวุโสสุดเหมือนกันครับ ขออนุญาตเป็นตัวแทนเอ่อจากทีมงานนักแสดงแล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทั้งหมดของ โฟร์ Minutes แล้วกันครับผมก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนครับที่ support พวกเราขอบคุณที่เอ่อดูซีรีส์พวกเราทั้งที่ซีรีส์เราซับซ้อนแล้วก็อาจจะงงนิดๆแต่ว่าถ้าดูเรื่อยๆจะเข้าใจว่าเราพยายามจะ break through อย่างที่บอกขอบคุณ M Choice ด้วยที่มอบรางวัล break through นี้ให้เพราะว่าเรากำลังจะ break through ซีรีส์แนวซีรีส์อะไรบางอย่างที่เราอาจจะทำไม่ได้เหมือนคนอื่น แต่ว่าเราพยายามจะทำให้มันแตกต่างมันกว้างขึ้น ก็ขอบคุณมากๆครับ ขอบคุณพี่ปอนครูหนิง ครูบัวแล้วก็หมอแซมด้วยครับสำหรับบทครับผมขอบคุณทุกคนจริงๆครับ
ก็
เรามีเอ่อ
รอติดตามเชิญครับ
ผู้เชี่ยวชาญทางภาษามาแปลภาษาอังกฤษให้ฟัง
Let's go.
ขอเพิ่มอีกนิดนึงครับผมก็ um, guys, thank you, thank you so much, especially um, M Choice Awards and Mint Magazine. Thank you for recognizing us, and um, the reception that we received from fans has been overwhelming, uh, both here and internationally. So I just can't wait to watch the last episode with all of you. แล้วก็สำหรับคุณหนูน้องเกรซนะครับผม จะให้อภัยไหม หรือว่ายังไงก็รอดู อี พี สุดท้ายครับผม
อี พี สุดท้ายศุกร์หน้าใช่ไหมฮะ
ศุกร์หน้าครับเป็น อี พี แปด นะครับผมฝากด้วยครับ
รอติดตามนะฮะศุกร์หน้า
ขอบคุณครับ
เพราะว่าอนาคตเป็นสิ่งที่ต้องเจอ แต่เธอคือสิ่งที่ต้องการฮะ Four minutes เลย สวัสดีครับน้องเนยเชิญเลยครับโอ้ย รับรางวัลนี้ไปเลยนะ เป็นปรากฏการณ์แห่งปีเลย น้องเนยทุกคน น้องเนยขอแบบ เอ่อร้อยท่าเลยได้ไหม โพสเลยเต็มที่เลยทุกคนรอถ่ายอยู่เชิญเลยครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าอืมโอ้โหโอ้โหเจ็ดอืมแปดมาได้เรื่อยๆถึงเก้าเออสิบอันสุดท้ายประมาณนี้ น้องเนยครับทุกคน โอ้โห เนาะชุดเป็นชุดเป็น เป็นน้องผึ้งเหรอฮะ เป็นน้องผึ้งใช่ไหมอ๋อไม่นกนะ ไม่นก <laughs> ขอบคุณนะคะเนาะคิ้วชนกันเรียกเจ้าชู้นะ แต่คิ้วแบบหนูเรียกน่ารักครับผม น้องเนยครับทุกคน นะน่ารัก มีมารยาทนะว่าย่อ เป็นปรากฏการณ์ครับฉายแล้วกว่า ยี่สิบ ประเทศทั่วโลก กวาดรายได้ไปมากมายสร้างปรากฏการณ์ทั่วหน้าครับ นี่คือหนังไทยที่มีรายได้มากที่สุดในไทยในปีนี้เลย สามร้อยสามจุดเจ็ด ล้านบาท แล้วก็กวาดรายได้อีกหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้ทะยาน หนึ่งพันแปดร้อย ล้านบาทครับ ล้านมา
สวัสดีครับ ก็ดีใจมากเลยนะครับที่ที่ได้รางวัล Phenomenon of the Year นะครับก็เป็นตัวแทนของภาพยนตร์หลานโอ้ย อันนี้
อันนี้ไม่อยู่ในไม่อยู่ในสคริปต์นะ
อ่า ขออภัยครับ ไม่ผมกำลังจะหล่ออยู่แล้วไงทีเนี้ยผมกำลังจะแบบเกือบจะเท่แล้ว ครับ ก็
ระแวงกันหมดแล้วฮะตอนนี้
แวงหมดแล้วครับก็ขอเป็นตัวแทนจากภาพยนตร์หลานมานะครับ จริงก็ดีใจมากที่ที่ ที่ภาพยนตร์มันได้ได้ได้ผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้นะครับ ไม่เคยคิดว่าว่าหนังมันจะจะไปไกลได้ขนาดนี้ ตั้งแต่วันแรกที่ ที่ผมแล้วก็ทีมงานทุกคนร่วมทำสิ่งนี้ร่วมกันนะครับ ขอบคุณ ทุกๆคนนะครับ ขอบคุณ จี ดี เอช ขอบคุณทีมงานทุกๆฝ่ายนะครับ ผมขอบคุณทุกๆคนที่เข้าไปดูหลานม่าในโรงนะครับ ผมขอบคุณมากๆครับ
บิวกิ้นครับทุกคนตัวแทนล้าน มาครับ Rookie of the Year สองพันยี่สิบสี่ ครับรางวัลนี้ต้องให้กับน้องภูเลยจริงๆครับนักแสดงหน้าใหม่ที่มีผลงานการแสดงซีรีส์อ ออกฉายครั้งแรกปีนี้ สองพันยี่สิบสี่ เลยนะฮะ น่ารักมากๆเพิ่งมีแฟนมีตกันไปใช่ไหมฮะ สวัสดีครับน้องภูเชิญเลย เย้
สวัสดีครับภูกิตตินนะครับเผื่อใครยังไม่รู้จัก ก็ขอบคุณสำหรับรางวัล Rookie of the Year Actor นะครับ ก็อย่างแรกขอขอบคุณทาง Mint Magazine ครับที่ให้โอกาสภูเนี่ยมีชื่อเข้าชิงในรางวัลนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณทางเชสองห้าหกหนึ่งครับ แล้วก็ พี เอส พี Short ครับที่ให้โอกาสภูรับบทชาลีใน Pit Babe The Series ครับ แล้วก็ขอบคุณพี่พาเวลครับ หรือพี่เบ๊บของเรานั่นเองครับ ก็เป็นพี่แล้วก็เป็นเหมือนเพื่อน แล้วก็partner ที่ดีครับ ก็หวังว่าสักวันหนึ่งเราจะได้มายืนด้วยกันตรงนี้นะครับ รวมถึงพี่ๆคนอื่นในทีมนักแสดงด้วยนะครับ แล้วก็พี่ปีเตอร์ผู้กำกับครับครูบิวครูเชลครับ แล้วก็ทีมงานเบื้องหลังทุกคนครับที่ทุ่มเทแล้วก็ทำให้ Pit Babe The Series ประสบความสำเร็จได้ครับ แล้วก็ต่อไปภูอยากจะขอบคุณป๊าป๊ามาม่าครับ แล้วก็ครอบครัวภูที่สนับสนุนทุกก้าวที่ภูเลือกเดินครับ แล้วก็สุดท้ายครับภูอยากจะขอบคุณแฟนๆ Hooper ทุกคนครับ Ladies Hooper ครับ ผมเห็นทุกคนเนี่ย โอ้โห อดหลับอดนอนช่วยกันโหวตมาตั้งหลายวัน ก็ทำได้แล้วนะ And also I want to say thank you to the international fans who voted for me and made this award possible. I'm so grateful for your support. You guys mean the world to me. And this award will serve as inspiration for me to do even better in the future. Thank you.
Thank you น้องภูครับ น่ารักสุดๆเลยนะฮะ มากความสามารถสุดๆไปด้วย เหมาะสมมากๆกับรางวัลนี้ แน่นอนเมื่อกี้perform กันไปด้วยกับ Liar รอดู เอ็ม วี กันแล้ว โอ้โห มาครับ full team ครับ full team Bus Because of You I Shine ครับ วันนี้มา perform ด้วย แล้วก็รายการก็ได้รับรางวัลด้วย Entertainment Program of the Year และนี่ครับ กับ Rookie of the Year สองพันยี่สิบสี่ Bus Because of You I Shine You did it!
โอเคครับ ก็ก่อนอื่นเลยเนี่ย อยากจะขอบคุณทาง M Choice ครับ แล้วก็มินที่มีรายชื่อพวกเราเป็นแบบอยู่ในรอบเข้าชิงด้วยขอบคุณจริง ๆ ครับผม แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยก็อยากจะขอบคุณ บี อาร์ ครับ ที่อ่าเป็นส่วนสำคัญในการช่วยให้พวกเราเนี่ยได้มาอยู่ตรงนี้แล้วก็ได้รับรางวัลนี้มาครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่ บี อาร์ นะครับ แต่หมายถึงแบบทุกๆคนเลยที่คอยสนับสนุนแล้วก็คอยช่วยเหลือพวกเรามาเสมอ ทั้งคนที่อ่าติดตามผลงานพวกเราฟังเพลง ติดตามรายการ หรือแม้แต่ตัวของพวกเราเองผมก็อยากจะขอบคุณพวกเราด้วยเหมือนกันที่พวกเราช่วยกันมา อยู่จนถึงจุดนี้ได้ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับ Bus Because of You I Shine นะฮะ ใครมีตั๋วแฟนคอนแล้ว รอเลย ไปทั่วไทย
สวัสดีค่ะฟรีนสโรชานะคะ ก็ขอบคุณทาง Mint Magazine มาก ๆ เลยนะคะสำหรับรางวัล Best Cover of the Year นะคะ ก็เป็นปกเดี่ยวของฟรีนครั้งแรกกับ Mint Magazine นะคะ ก็จะบอกว่าฟรีนชอบมาก ๆ แล้วก็เป็นอีกหนึ่งปกที่ประทับใจมาก ๆ แล้วก็สวยมาก ๆ เลยค่ะ ก็วันนี้เสียใจมาก ๆ ที่ไปไม่ได้นะคะ ก็ไว้โอกาสหน้าเรามาเจอกันใหม่ แล้วก็ร่วมงานกันใหม่นะคะ ก็ต้องขอบคุณแฟน ๆ ที่คอย support แล้วก็สนับสนุนเสมอเลยสำหรับรางวัลนี้นะคะ แล้วก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งรางวัลที่เราทุกคนภูมิใจนะคะ ไว้เจอกันค่ะ บ๊ายบาย
เย้ยินดีด้วยนะฮะน้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟรีนสโรชานะคะ
เบกกี้ยอมชนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับ Best Digital Cover of the Year นะคะ ที่มอบให้พวกเราสองคนนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆด้วยนะคะ ที่คอยโหวตแล้วก็สนับสนุนพวกเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ขอบคุณทาง Mint Magazine มาก ๆ เลยค่ะ ที่ให้พวกเราได้ร่วมงานแล้วก็ได้ขึ้นปก digital cover ด้วยก็ตอนที่ทำงานก็สนุกมาก ๆ เลยค่ะ หวังว่าจะได้เจอกันอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
นี่แหละครับกับ Best Digital Cover of the Year.